お前はもう死んでいる。何？
นี่ไงจิ้มไปเลยจิ้มสดอะไรอะไรโดดช้าไปพวก <laughs> เฮ้ยแกนเจอร์นี่มันห้าวจังวะ ห้าวอ่ะห้าวอ่ะเพื่อนห้าวเหรอ อยู่ตรงไหนจ้าตรงไหนจ้าเข้าแบบรวดเร็วตายแบบไม่ทันตั้งตัว เออ จ้วก เฮ้ยทำอะไรเพื่อนผมครับ จ้วกไปอีกทีนึง อยู่กันเยอะจังเลยอ่ะเพื่อนโอ้โหโดนจับมาก่อนจบแล้ว จบแล้ว เนี่ยไอตัวเนี้ยจบแล้ว <laughs> ตัวนี้อีกทีนึง จบแล้วทำอะไรเพื่อน แตก สวัสดีเพื่อนๆ ชาว Mobile Legends Bang Bang Can you smile in the trying to the something wrong กันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับการสอนเล่นฮีโร่ Helcurt นะครับเพื่อนๆ ซึ่ง patch นี้ Helcurt ได้ปรับมาใหม่นะครับ buff ขึ้นมานิดนึงครับ ก็คือ skill หนึ่งเนี่ยสามารถเพิ่ม stack ให้เราได้แล้วนะครับทำให้ฮีโร่ตัวนี้มันเก่งขึ้นนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้แบบหายไปจาก meta นานเลยนะครับสำหรับ Helcurt แต่ตอนนี้ผมคิดว่ามันยังพอเล่นได้นะครับสำหรับการปรับมาใหม่ในครั้งนี้ครับโอเค ก่อนอื่นเราไปดู passive แล้วก็ skill ของฮีโร่ตัวนี้กันก่อนครับ ก่อนอื่นเรามารู้จัก passive ของ Helcurt กันก่อนนะครับ passive ของฮีโร่ตัวนี้ก็คือทุกครั้งที่อีกฝั่งใช้ skill CC ใส่เรา skill stun skill ควบคุมอะไรใส่เราเงี้ย อีกฝั่งจะติดใบ้เป็นเวลา 1.5 วินาทีนะครับ ซึ่ง passive นี้ cooldown 4 วินาทีนะครับ ก็คือถ้าอีกฝั่งเข้ามา stun เราเงี้ย อีกฝั่งก็จะติดใบ้นะครับเพื่อนๆทำให้แบบไม่สามารถใช้ skill ได้นะครับเอฟเฟกต์ใบ้เนี่ย แต่ว่าสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ แค่แบบใช้ skill ไม่ได้นะครับ ต่อมาเป็น skill 1ของ Helcurt นะครับ skill 1เนี่ยจะเป็นการโดดไปในพื้นที่ที่กำหนดนะครับ พร้อมกับลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูใกล้ๆลง 90% เลยนะครับเพื่อนๆซึ่งจะแบบลดความเร็วเคลื่อนที่ลงเยอะมากนะครับสำหรับ skill นี้ แล้วก็มันจะมีเอฟเฟกต์อยู่ครับ ถ้าแบบเรากระโดดโดนฮีโร่อีกฝั่งหรือว่า creep อะไรเงี้ย เราจะได้ stack ขึ้นมานะครับเพื่อนๆเนี่ยถ้าเราโดดโดนปุ๊บเราจะได้ stack ขึ้นมา Stack เนี่ยมันจะเพิ่มความแรงให้กับ skill 2นะครับ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายใน skill 2นะครับ ก็คือ skill 1เนี่ยมันก็จะโดดไปแล้วก็ slow อีกฝั่งที่อยู่ใกล้ๆแบบนี้พร้อมกับได้รับ stack นะครับ ถ้าอีกฝั่งมีศัตรูหรือว่ามี creep อยู่แถวนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเรากด ulti ด้วยเนี่ย skill เนี้ยมันจะทำการใบ้อีกฝั่งด้วยนะครับเพื่อนๆ ถ้าระหว่างที่เรา ulti อยู่เรากด ulti ปุ๊บแล้วเรากด skill 1นะเมื่อเราโดดเข้าไปมันจะใบ้อีกฝั่งแบบนี้เป็นเวลา 1.5 วินาทีนะครับสำหรับ skill 1ของ Helcurt นะครับ ต่อมาเป็น skill 2ของ Helcurt นะครับ skill 2เนี่ยมันจะมีอยู่2เอฟเฟกนะครับเพื่อนๆ ก็คือมันจะมีเอฟเฟกติดตัวของ skill 2ด้วยครับเอฟเฟกติดตัวก็คือทุกครั้งที่เราโจมตีปกติเนี่ยเราจะได้รับ stack ขึ้นมาแบบนี้นะครับ สูงสุดอยู่ที่4 stack นะครับ แต่ไม่รู้ทำไมใน skill เนี่ยมันเขียนว่า5 stack นะครับเพื่อนๆจริงๆมันสูงสุดอยู่ที่4 stack นะครับ ซึ่ง stack เนี่ยจะอยู่เป็นเวลา 8 วินาที มันจะค่อยๆหายไปนะครับเพื่อนๆ แต่ละ stack เนี่ยจะเพิ่มความเสียหายให้กับ skill 2เมื่อเรากดใช้นะเพื่อนๆ skill 2เนี่ยเราต้องเลี้ยง stack ครับ เวลาแบบเราโจมตีปกติแบบนี้ หรือว่าเราใช้ skill 1เพื่อโดดใส่อีกฝั่งแบบนี้มันก็จะได้ stack มาครับ ยิ่ง stack เราเยอะเท่าไหร่เราก็จะยิ่งใช้ skill 2แรงขึ้นเท่านั้นนะครับเพื่อนๆการกดใช้ของ skill 2ก็คือมันจะเป็นการสร้างความเสียหายไปข้างหน้าแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยสร้างความเสียหายไปข้างหน้า ซึ่งมันจะแรงมากๆเลยนะครับสำหรับ skill นี้ ถ้าแบบเราไม่มี stack ใช่ไหมเราก็จะสร้างความเสียหายแค่แบบแค่เส้นเดียวแบบนี้น้อยๆแบบนี้แต่ว่าถ้าเรามี stack อยู่อ่ะเราสามารถใช้ skill นี้ได้แบบแรงมากเลยนะครับเพื่อนๆมันแรงขึ้นอยู่กับ stack ที่เราเก็บอยู่ตอนนั้นนะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมถ้า stack เราเต็มแบบนี้เราก็จะแบบทำความเสียหายได้แรงมากนะครับสำหรับ skill 2นะ ต่อมาเป็น ulti ของ Helcurt นะครับ ulti ของฮีโร่ตัวนี้เนี่ยจะมี passive ของ ulti แล้วก็การกดใช้ของ ulti นะครับเพื่อนๆ passive ของ ulti ก็คือทุกครั้งที่เราอัพ skill ulti เนี่ยเราจะได้รับความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นมานะครับตามเลเวลของ ulti นะครับเพื่อนๆสูงสุดอยู่ที่ 20%เลยนะครับถ้า ulti เราเวล 12 เนี่ยเราก็จะได้รับความเร็วโจมตีขึ้นมา 20%นะครับแล้วก็การกดใช้เนี่ยก็คือเมื่อเรากด ulti ปุ๊บมันจะทำให้กลายเป็นตอนกลางคืนนะครับเพื่อนๆ และถ้าการมองเห็นของอีกฝั่งจากพวกเดียวกันนะครับ ก็คือทำให้อีกฝั่งอ่ะมองเห็นพวกเดียวกันได้แค่ระยะใกล้ๆนะครับ แบบใกล้กันจริงๆอ่ะ ถ้าแบบอยู่ต้องอยู่ใกล้ๆกันเลยอ่ะถึงอีกฝั่งจะมองเห็นพวกเดียวกันนะครับทำให้แบบเราสามารถล้วงตัวอีกฝั่งได้ง่ายขึ้นนะครับเพื่อนๆสำหรับ ulti ของ Helcurt แล้วก็มันจะเพิ่ม speed การโจมตี แล้วก็ speed การเคลื่อนที่ให้เราเป็นเวลา 8 วินาทีนะครับ มันจะทำให้อีกฝั่งมองไม่เห็นพวกเดียวกันในระยะไกลเป็นเวลา 3.5 วินาทีนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เราจะวิ่งเร็วเป็นเวลา 8 วิและโจมตีเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งระหว่างที่เรา ulti เนี่ย stack ของเราอะ stack ของ skill 2อะเหล็กในของเรา มันจะไม่หายไปนะครับเพื่อนๆ ก็คือถ้าเราเก็บ stack ไว้ยังไงตอนเรากด ulti ปุ๊บ stack มันก็จะไม่หายไปนะครับ แล้วก็ Helcurt ของอีกฝั่งเนี่ยจะไม่โดนปิดไฟนะครับ ก็คือมันไม่มีผลต่อ Helcurt เหมือนกันนะครับเพื่อนๆสำหรับ ulti เนี่ยเมื่อเรากด ulti ปุ๊บเนี่ยเราก็จะปิดไฟทำให้เป็นตอนกลางคืนแบบนี้ครับทำให้อีกฝั่งลดระยะการมองเห็นของอีกฝั่งกับพวกเดียวกัน แล้วก็ทำให้เราวิ่งเร็วแล้วก็ตีเร็วนะครับระหว่างที่เรา ulti นะครับเพื่อนๆต่อมาเป็นวิธีการ combo ของ Helcurt นะครับฮีโร่ตัวนี้จะ combo กับ stack ของเรานะครับเพื่อนๆซึ่งวิธีการ combo ง่ายๆครับแค่เราเก็บ stack ครับเก็บ stack มาจากที่อื่นนะครับหรือว่าเราจะเปิด ulti แล้วเข้าไปเก็บ stack ข้างในก็ได้ แต่ว่ามีโอกาสที่เราจะตายเร็วขึ้นนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแบบเราพยายามเก็บ stack จากข้างนอกเนี่ยเก็บสัก3 stack ก็ได้นะครับเพื่อนๆเก็บสัก3 stack ปุ๊บแล้วเราก็กด ulti พอกด ulti ปุ๊บเรากด skill 1เข้าไปปุ๊บแบบนี้นะครับแล้วเราก็ค่อย skill 2โจมตีอีกฝั่งแบบนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับ ulti ของ Helcurt นะครับแล้วก็วิธีการ combo นะครับซึ่งผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับตอนเรากด ulti เนี่ยเราก็จะได้ stack ขึ้นมาด้วยนะครับเพื่อนๆโอเคเราไปดูเซต item อุปกรณ์ของฮีโร่ตัวนี้ครับว่าออก item อุปกรณ์ประมาณไหนนะครับเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆนี่ก็คือเซต item อุปกรณ์ที่ผมจะใช้นะครับซึ่งผมจะเล่น Helcurt ในตำแหน่งป่าหรือว่า jungle นะครับเพื่อนๆผมจะใช้เป็นฟาร์มแดงนะครับเวลาเราพุ่งเข้าไปปุ๊บถ้าเรากดฟาร์มใส่อีกฝั่งอะ damage ของเราจะแรงขึ้นนะครับชิ้นแรกผมจะออกเป็นดาบเขียวเลยนะครับเอาไว้ boost damage ให้ skill 2ได้เยอะที่สุดนะครับชิ้นต่อมาผมก็จะออกเป็นวิญญาณสีโลหิตหรือว่าคีเล็กนะครับอันเนี้ยเอาไว้เพิ่ม speed โจมตีแล้วก็ทำให้เรามีโอกาสติดคีได้นะครับเพื่อนแล้ว late game มาผมจะเล่นดาบคีอันนี้ด้วยไงก็ทำให้แบบเราตีธรรมดาก็แรงแล้วนะครับไม่จำเป็นต้อง skill 2ครับเพราะว่า skill 2เนี่ยอีกฝั่งสามารถเดินวนเพื่อหลบ skill 2ของเราได้นะครับชิ้นต่อมาก็จะเป็นสามง่ามครับเอาไว้ลด cooldown แล้วก็เพิ่ม speed การเคลื่อนที่แล้วก็มี true damage ให้เรานะครับเพื่อนๆต่อมาก็จะเป็นเกราะเกิดนะครับแต่ถ้าอีกฝั่งเวทเยอะๆเราก็ออกกันเวทมาก่อนก็ได้นะครับเพื่อนๆหรือว่าถ้าแบบจังหวะเราต้องคุกวงในบ่อยๆอ่ะผมแนะนำให้ออกปีกราชินีอันนี้ครับถ้าแบบเลือดเราเหลือน้อยเราจะถึกทำให้แบบเราสามารถเข้าได้แล้วก็ออกได้นะครับเพื่อนๆทำให้แบบเราโดนลดความเสียหายไงถ้าเลือดเราต่ำนะครับเพื่อนๆส่วน emblem ที่ผมใช้ผมจะใช้เป็น emblem ฆ่าแล้วได้เลือดนะครับเพื่อนๆก็คือจะอัพวิ่งไวอัพเจาะเกราะแล้วก็อัพฆ่าแล้วได้เลือดนะครับ emblem นี้เพิ่งโดน nerf ไปนิดนึงแต่ว่าก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับเพื่อนๆโอเคครับเราไปดูในเกมกันดีกว่าครับว่าฮีโร่ Helcurt เนี่ยมันยังสามารถเล่นได้แล้วก็โหดอยู่หรือเปล่านะครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับซึ่งผมจะไปเล่นเริ่ม blue ก่อนนะครับเพื่อนๆ เพราะว่า Helcurt เนี่ยช่วงต้นเกมถ้าเราได้ red เนี่ยมันจะ skill 2แรงก็จริงแต่ว่าถ้าได้ blue เนี่ยเลเวลมันจะเยอะกว่านะครับ ตอนนี้ผมก็กดโซโล่มานะครับในทีมไม่มีใครเอา mage มาเลย กิมนีเวียเนี่ยเวลาเขาโดดใส่เราอะแล้วเขายกเราขึ้นอะไรเงี้ยเขาจะติดใบเองนะครับเพื่อนๆมันค่อนข้างชนะทางตัวกินนีเวียอยู่นะครับ เนี่ยคือต้นเกมเราแรงนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ไม่แรงนะแต่ตายปะเนี่ยเอ้ยเพื่อนรับหน่อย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  เออ เรียบร้อยได้2ปะน่ะโอ้โหนิดเดียวโอเครอได้เวล4ก่อนครับเดี๋ยวรู้เรื่อง โอเคเราเวล4แล้วครับเอ้ยเอามาดิเพื่อนเอามาดิมาดิ เออ จวกทะลุ2ไปดี ท่านแน่ไอ้ก๊อตอยากได้เหรอเพื่อน <laughs> อยากได้ปูขนาดนั้นเลยเชียว <laughs> เฮลเคิร์ดเนี่ยเปลือง mana อยู่นะครับเพื่อนๆ ถ้าไม่มีบูในช่วงต้นเกมเนี่ย mana หมดค่อนข้างไวนะครับแต่ว่าเวลาเอาเต่าหรือเอาอะไรเนี่ยมันค่อนข้างแรงนะครับเนี่ย skill 2ตอน4 stack อะคือแรงมากเลยนะครับ แต่ mana เราหมดแล้ว ไม่เป็นไรตีสดได้อยู่ อีกฝั่งเขามีแท้งไงแท้งเขาเลี้ยงนักยิงอย่างดีเลย ฝั่งเรานักยิง2ไม่เป็นไร meta นี้มันต้องนักยิง2สิเพื่อนใช่ไหม เอ้ยเพื่อนอย่ามาลาดผมนะครับ เออเอาว่ะเพื่อนเราเป็นงานว่ะเอ้ยดูแค่นี้ก็รู้แล้วใช่ไหมเพื่อน เดี๋ยวเราแบกเอง เห็นอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนจ้าตรงไหนจ้าเข้าแบบรวดเร็วตายแบบไม่ทันตั้งตัว แต่ว่าแอดลาสกับเกนเจอร์เขาแบบวิ่งไปด้วยกันอย่างเดียวเลยนะครับฟาร์มไปก่อนเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบนะ เราต้องหา shutdown เกนเจอร์แล้วครับ
何も聞かんわい。お前はもう死んでいる。何？
นี่ไงจิ้มไปเลยจิ้มสดอะไรอะไรโดดช้าไปพวก <laughs> เอ้ยเกนเจอร์นี่มันห้าวจังวะ ห้าวอ่ะห้าวอ่ะเพื่อนห้าวเหรอ หายดีหายแบบไม่รู้ตัวเอ้ยเอาอีกตัวป่ะเพื่อน อีกตัวเปล่า เอามาดิเอาดิโอ้โหยิงไม่โดนนะถ้ายิงโดนผมเข้าไปแลกอยู่นะครับเมื่อกี้อยากได้ค่า4อ่ะความหิวคิว คือก่อนเราจะ ulti เนี่ยเราพยายามคิดก่อนนะครับว่าแบบเอ้ย ulti ครั้งเนี้ยถ้าเรา ulti ไปเราจะได้อะไรบ้างนะครับ ฆ่าแมงสบออันแน่มีการพาเพื่อนมาว่ะ เอ้ยใจเย็นพวกเย็นไว้เย็นไว้เอาเฮ้ยโดดมาสวนนะครับสวนนะ โดดสวนอีกทีหนึ่ง เก็บ stack 4 1 2 3 3 stack ก็ได้ครับ อยู่เปล่า โอ้โหกดโดดไม่ติดจบเกิน <laughs> จบแล้วเฮลเคิร์ด <laughs> เมื่อกี้ผมกดโดดไม่ติดนะครับไม่งั้นน่าจะได้อยู่เพื่อนเราโดนดึงไปแล้วเอ้ยสวยเออ จ้วก คือ skill 2ของมันนี่เป็นอะไรที่แบบแรงมากนะครับ เฮลเคิร์ดเนี่ย ต้นเกมตัวบางๆนี่แบบเดี้ยงอ่ะบอกเลย โอ้โหหยินหยิน หยิน อย่าใบ้ผมสิพี่เฮ้ยทำอะไรเพื่อนผมครับ จ้วกไปอีกทีนึง แรงไหมครับโคตรแรงอ่ะ skill 2ของเฮลเคิร์ดนะครับถ้าแบบจ้วกโดนนะเพราะว่าวิธีการหลบตัวนี้ครับเราวิ่งเป็นวงกลมอ่ะมันสามารถหลบ skill 2ของเฮลเคิร์ดได้นะครับแต่ไม่เป็นไรเราจะเล่นสายคีครับเอาไว้แบบถ้าอีฝั่งหลบเราเก่งเราค่อยแบบวิ่งตีธรรมดาเลยครับ โอ้โหอยู่กันเยอะจังเลยอ่ะ อยู่กันเยอะจังเลยอ่ะเพื่อนโอ้โหโดนจับมาก่อนจบแล้ว จบแล้ว เนี่ยไอตัวเนี้ยจบแล้ว <laughs> คือถ้าเราโดน stun เนี้ยมันก็จะใบ้อีกฝั่งด้วยไง passive ตรงนี้มันค่อนข้างโกงนะครับ อย่างแบบชูโยกมาตบอะไรเงี้ยเขาก็จะโดนใบ้ไปก่อนหนึ่งจังหวะอะไรงี้นะครับมันเอาเต่าเร็วอยู่แล้วครับตัวนี้มัน skill มันแรงนะครับ skill 2แรงมาก เฮ้ย <laughs> เอาแอตลาสยกวืด <laughs> ยกวืดตายเอง ช่วงต้นเกมเนี่ย Helcurt มันจะเป็นอะไรที่เก่งมากเลยนะครับแต่ถ้า late game มาหน่อยมันจะโดน drop ความเก่งลงมานิดนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเน้น damage ออกมาก่อนนะครับเอาไว้ล้วงเกนเจอร์นะ เพราะเกนเจอร์เป็นตัวแบกฝั่งนู้นครับตานี้ ไอ้เพื่อนใจเย็นอย่าไปกองหน้าป้อมเขาไปนั้นเดี๋ยวก็โดนสวนตายหมด <laughs> แอบลอยเอาหลอดเลยดีไหมเนี่ยนี่ไง จังหวะที่เผลอลอยหลอด จวก ฮะแน่เขามัวแต่ยืน warp อยู่บ้านเรานู่นไงยืน warp เหรอ <laughs> โดนหลอยหลอดไปดิครับยืน warp ยืน warp กวินเวียอ้าวแอตลาสช่วยเพื่อนไม่ทันครับ sorry ว่ะ เอ้ยเอามาเลยแอตลาสอะ เออสวย จวกโอ้โหจวกระยะไกลไม่โดนไม่ถึงนะครับเมื่อกี้เอ้ยเพื่อน buff ผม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  <laughs> ไอ้พวกนี้นี่เผลอไม่ได้เลยใส่อย่างเดียวเลย โดนหลอยหลอดทีนึงแบบเกมพลิกเลยนะครับดูดิจากแบบมาเดินยืน warp หน้าบ้านเรากลายเป็นแบบต้องมากันบ้านเองนะครับ ต้องเอาเกนเจอร์ก่อน เฮ้ยเพื่อนยังไง แอตลาสมันอยู่ไหน แอตลาสคือแบบประกบเกนเจอร์แบบประกบเลยอะ อู้หู ฮะแน่ warp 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 ได้เดี๋ยวเจอไอ้พวกสาย warp อีกแล้ว ระวังครับอีกฝั่งไม่โผล่ใน map สักตัวแบบนี้เราไม่ควรเดินสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ อันนี้แอตลาสน่าจะอยู่เอลซ้ายตรงนี้นะครับ นั่นไงว่าแล้ว เพื่อนแตกหมดเลย เอาจะเอาตัวเนี้ย แตกไปหนึ่ง โอเควิ่ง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  โอ้โห เออโอ้โหออกมาอยู่เต็มดงเลย <laughs> สวย อ่ะแน่แอตลาสมาไม่ทันอ้าวเฮ้ยเพื่อน <laughs> หลอดปฏิบ้านแตกแล้วนะครับ <laughs> มุดได้ติด warp ไงพวกนี้ มีใครผ่านมาทางนี้ไหม มีใครผ่านมาทางนี้ไหม ตายแทนละกัน อ้าวกลัวเหรอครับผมกลัวเหรอครับ ผมกลัวเหรอครับฟิงหายไปดี <laughs> เอ้ยไม่อยากกลับบ้านตอนนี้เลยอยากไปยืน warp อ่ะ <laughs> แตกหมดไปดีไอ้หนุ่ม <laughs> เอ้ยรอข้าด้วยรอข้าด้วย
私が行くまで待って。
เอ้ยรอก่อนโอ้โหอดได้ warp เลยเพื่อนอย่าเพิ่งจบ อันแน่ warp เอาว่ะเพื่อนเราทำภารกิจแทนเราว่ะเอาว่ะ <laughs> จุดจบสาย warp นะครับ warp มาโดน warp กลับ <laughs> แต่ไม่จบ <laughs> ฝั่งเรานี่ก็ไม่ต่างจากฝั่งเขาเลยนะคือแบบสาย warp เหมือนกันไม่จบเหมือนกัน <laughs> เรียบร้อย <laughs> จุดจบสาย warp ครับจุดจบสาย warp ทั้งสองฝั่งเลยทั้งฝั่งมันฝั่งเรา <laughs> อ่ะกดผิด โอเคครับเพื่อนๆก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ Helcurt นะก็คือมันเป็นตัวที่แบบต้นเกมอ่ะมันจะแรงมากๆเลยนะถ้าเรา skill 2โดนอีกฝั่งนี่คือแบบตัวบางๆโดนที2ทีก็ตายแล้วจริงๆโดนทีเดียวอ่ะ 70-80% ได้เลยครับสำหรับ damage นะครับ patch นี้ถือว่า Helcurt เนี่ยเล่นได้อยู่นะครับเพื่อนๆก็แบบสามารถแบบเข้าไปเก็บ stack ได้ง่ายขึ้นแล้วก็ล้วงตัวอีกฝั่งได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่ามันไม่ต้องเก็บ stack ให้เยอะตลอดเหมือนเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนนี่คือแบบต้องเก็บ stack ให้เต็ม4นะครับค่อยเข้าแต่เดี๋ยวนี้คือแบบเก็บสัก3เนี้ยเรากด ulti ก็ได้มา1 stack แล้วกด skill 1พุ่งเข้าไปก็ได้อีก1 stack แล้วนะครับถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรไว้รอดูกันครับ บ๊ายบายครับเพื่อนๆ เจอกัน
I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done, and I am cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your love.